แบดนี้ท่านหลายได้สมาทานศีลสมา,า,มมาทานกรรมฐานแล้วอันดับแรกที่สุดขอท่านหลายอย่าลืมรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิด้วยการกำหนดรู่ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เป็นเรื่องสำคัญมากพื้นฐานใหญ่จริง,รงๆก็คือเราสาจิตให้เป็นสมาธิ สมาธิที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ง่ายก็คืออนาปานุสติกรรมฐานหลังจากนั้นก็พอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพิจารณาหรือว่าภาวนาตามมัธยาศัยตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้น <c oughs> เออความจริงความรู้ทั้งหมดนี้สำนักของเรารูู้้ครบถ้วนกาขอให้ปฏิบัติตามอัธยาศัย พราะว่าถ้าจะจี้จุดไปว่าจะต้องทําอย่างนั้นทําอย่างนี้เหมือนกันทุกคนย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะว่าในสานักคนเราอัตยาใายด้ือการเข้าก็าไปการก้าวเข้าไปสู่ธรรมะย่อมมีอารมณ์ไม่เสมอกันอันนี้ผมทราบบางท่านก็มีกำลังใจสูงเกินกว่าที่ผมคาดไว้ก็มี แต่บางท่านก็ต่ำเกินไปไม่มีอะไรเลยก็มียังอยู่ในสภาพโลเลก็มีมากไอ้ที่ดีจริงๆก็มีมากฉะนั้นขอทุกท่านได้โปรดทราบว่าเจตนาของผมไม่มีการอาคติใดๆทั้งหมดมีความต้องการอย่างเดียวให้ทุกท่านที่บวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนา เป็นผู้มีความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยิงไม่ได้เห็นกับความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยลา้าบางคราวบางคืนที่มาอธิบายท่านฟัง,งนี่บางทีเกือบจะลุกไม่ไหวก็มีถ้าเป็นคนปากเบาสักหน่อยก็าอาจจะถึงกับครางก็มีแต่ถึงอะไรก็ดีที่อาศัยเจตนาดีนี้ไม่โอ้อวดหวังดีกับทุกท่านมานั่งแนะนำกันอยู่ทุกวัน ก็มีความประสองค์อย่างเดียวคือต้องการให้ท่านหลายมีกำลังใจบริสุทธิ์ผุด่องตามกำลังที่จะพึงทำได้การที่จะมีกำลังใจสูงและมีกำลังใจต่ำได้ธรรมะสูงธรรมะต่ำอันนี้ผมไม่โทษไม่ลงโทษท่านก็ถือว่าเป็นกำลังของจิตที่เป็นผู้ลอย่างใดอย่างหนึ่งบางทีกำลังที่เป็นอกุศุเขก็มาครอบงํามา,มากคิดแล้วก็เผลอไป ถ้ากําลังใจที่เป็นอกุศลเดิมเข้ามาสนับสนุนอารมณ์ก็ดีเร็วการดีเร็วหรือดีช้าก็ไม่ได้ไหมายความว่าจะพ้นวิสัยที่ทานหงลายจะพึงทำจะพึงเป็นคนดีโดยจริยาทั่วไปแล้วพระของเราก็รู้สึกว่ามีความดีอยู่มากปฏิบัติในหน้าที่ในสมณกิจได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าบางท่านจะมีจิตเข้าถึงไม่ไมถึงอริยามารรยผล แต่ว่าทาตนเป็นกันียานในชนบ้างสาธุชนบ้างทําภาระธุระทุกอย่างนี่ก็จัดเป็นความดีเป็นกรณีพิเศษฉะนั้นความดีส่วนใดที่มีอยู่แล้วให้รักษากําลังความดีดันวันนั้นไวหเหมือนเกลือรักษาความเค็มความดีจะได้ไม่เสื่อมแต่ความจริงคนที่จะดีจริงๆจ,จะได้มักได้ผลนั่นหนึ่ง ต้องเป็นคนรับคำสั่งหรือคำนำแนะนำหรือคำนัดหมายกับเพื่อนผูงก็ดีกูบา,ายใจก็ดีเพียงครั้งเดียวทำตลอดชีวิตนั่นจิตจึงเข้าถึงความดีได้ต่อจากนี้ไปผมก็จะเล่าเรื่องของท่านผู้เฒ่าเรื่องของท่านผู้เฒ่าต่อไปนี้ผมขอเล่าตะลุยตามแบบฉบับที่ท่านบันทึกไว้ถ้าส่วนใดที่เห็นว่าไม่เข้าใจก็จะไอธิบายให้ฟังเพียงเล็กน้อย ก็ถือว่าไม่เป็นคําสอนโดยตรงเป็น,นเพียงเอาประวัติของท่านที่เรียกว่าไม่ไกลนักจากชีวิตของเราเจะาพึ่งเห็นท่านได้มาเล่าสู่กันฟังตามปฏิปทาที่ท่านฝึกมาเพราะว่าท่านฝึกมานี่ท่านต้องต้องช่วยตัวเองจริงๆระครูบาอาจารย์ตายไปหมด ในขณะที่ครูบาอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ไม่สามารถจจกความดีเป็นกรณีพิเศษได้แต่ถ้าว่าในสมัยนั้นก็สามารถท <c> ร <oughs> งอภิญญห <c oughs> หาห้าแนวอภิญญาหกเออทำห้าแนอภิญญาหกได้ได้สมาบัติแปดแต่ว่าในฐานะที่ปรารถนาพุทธภูมิยึงไม่มีโอกาสได้มรุมักผลต่อมาเมื่อครูบาอาจารย์ ท่านบรรณาภาพไปแล้วมีกำลังใจเห็นว่าถ้าจะอยู่ต่อไปไม่ไหวจึงตั้งใจกลับมาเพื่อไปสาวกภูมิวันนี้ผมขอเล่าย้อนนิดหนึ่งจะเล่าตามบันทึกเลยจะไม่ทิมายให้กว้างขวางเพราะความรู้ของพวกเราเลยไปแล้วความรู้พวกเรานี่ท่วมตัวถ้าเจ้าจิตคิดนิดหนึ่งเท่านั้น ก็จะสามารถเข้าใจได้ <c oughs> <c oughs> เพื่อน,นั้นว่าวันนี้ขอย้อนต้นนิดหนึ่งมีอะไรล่ะท่านบอกว่าในสมัยหนึ่งมีคนเข้ามาหาท่านแล้วก็สงมณศรีก็ให้เวลานั้นเป็นเวลาคำ่ำท่านบอกว่าต้องค่ำอย่างนี้อ่านหนังสือไม่ออกจะต้องจุดไฟ แล้วก็ใช้กระแสไฟอ่านเพราะตองเวลากลางคืนก็ปรากฏว่าเวลาที่ท่านเจริญพระกรรมฐานก็ใช้กำลังของอะไรดีนะอภิญญาดีกว่าถูกต้องใช้กำลังข้าพิญญายกจิตโดยใช้มโนมยิทธิไม่ใช่ไม่ใช่ใช่อภิญญาใหญ่ ขึ้นไปน้มัสการองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศสาสนาที่จุรามุนีเจดีสถานพอไปถึงก็กราบองค์สมเด็จพระบิดิตามานพอเงยหน้าขึ้นท่านก็บอกว่าตามธรรมดาพระนี่ถึงแม้ว่าไม่มีแสงไฟก็ควรจะอ่านหนังสือออกท่านตามมาที่ของท่านก็ถามว่าทนยังไงจะอ่านออก,กพระผู้ท่เจี ท่านบอกว่าที่ประยุบยานก็เธอมีแล้วแต่อาศัยที่เป็นผู้ปรารถนาพุทธภูมิมาเดิม <c oughs> ที่ประยุบยาณจึงไม่แจ่มใสเมือนพ้าอรียเจ้าฉะนั้นเพื่อให้ความแจ่มใสเกิดขึ้นเห็นภาพชัดควรปฏิบัติแบบนี้ควรใช้คาถานี้ไปภาวนาจนเป็นฌานสมาบัติเรื่องฌามันเป็นเรื่องเล็ก ท่านบอกว่าจะคว้าอะไรขึ้นมามันก็เป็นฌานทันทีก็มีการคล่องอยู่แล้วค้าถาก็เห็นจะเป็นมงกรพระเจ้าท่าทนบอกว่าอย่างนี้ว่าอิติปิโสวิติปิโสวิเศสอีอีเสเสพุทธมาเนอีกอีโสตังพุตปิติอีก ใกลาวว่าคาถานี้ถ้าไปเรียนและภาวนาทําให้เป็นฌานแล้วก็นิมิตต่างๆจะมีอาการแจ่มใสคนที่ตาไม่ดีก็อ่านหนังสือออกได้และเวลามืดมดก็สามารถจะห้มองเห็นหนังสือได้และมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในตามความประสงค์ <c oughs> ถ้าใช้คาถานี้เป็นฌานเำไมอย่างนั้นเพราะนั้นว่า ่านย้ำม,มาว่าไอ้มืดๆดมันก็อ่านนังสือออกแล้วท่านบอกว่าท่านก็มาทำว่าทํามันก็มันนานใช้เวลาเพียงครู่เดียวจิตก็เข้าถึงฌานสี่ทรงโรงฌานสี่สบายสบาย,บายก็เลยว่ากันถึงฌานแปดถึงฌานแปดสบายก็หลบลงมาฌานสี่ในรูปฌานทําไปทํามาก็เลยลองหลับตาอ่านน้สือก็เห็นอ่านออก แต่ว,ว่าวีทีนี้่านบอกว่าจะใช้ทั่วไปไม่ได้เอาไว้แต่เมื่อเวลามันจําเป็นถ้าจําเป็นจริงๆไม่ต้องอ่านนะไม่ต้องมีหนังสือไม่ต้องหยิบหนังสือมาเป็นแต่เพียงนึกว่าจะอ่านหนังสือมันก็มีความเข้าใจว่าหนังสือฉบับนั้นก็ว่ายัางไงวงเล็บของท่านมีไปบอกว่าใครอ่านไว้แล้วถ้าทําได้จงอยาทําตนเป็นผู้วิเศษถ้าเวลาอ่านหนังสือต่อนหน้าคน ถ้ามันอ่านไม่ออกจริงๆก็ใช้ไฟใช้แว่นส่องถ้ามันจําเป็นจริงๆก็เอาจิตดับจากภาพหนังสือนันเสียใช้ใจอย่างเดียวก็จะอ่านหนังสือออกนี่เป็นวิธีปฏิบัติของท่านแล้วท่านก็เล่าต่อไปวันนี้ผมจะต่อไปนี่ผมจะว่าย่อๆตามแบบของท่านถ้าอะไรที่ไม่เข้าใจหน่อยท่านจะอธิบายสักนิดหน่อยต่อมาท่านกล่าวว่า ท่านได้เจริญอะไรล่ะลรูกตัพพุทธอารมณ์อ๋อต่อมาท่านเจริญพรพพุทธคุณทั้งบทพรพพุทธคุณทั้งบทก็คืออิทธิปิโสพระกวาหมดเลยความจริงท่านว่าทั้งบทท่านบอกว่าพุทธคุณทั้งบทนี้ก็ไม่ถูกผมคันนะถ้าบานทึูจนาอย่างนี้ ท่านบอกว่าท่านเลนีนอิติปิโสทั้งบทมันสบายใจดีจึงก็ท่านจิตเป็นฌานสี่แล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นสุขจึงก็ตั้งถือพระพุทธรูปรูปพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ว่าอิติปิโสไปด้วยอาจิตจับพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไปด้วยแต่ตอนนี้ผมไม่เห็น,หนท่านอธิบายไว่าทำไมยังไงาว่าอย่งางนั้น น้าเบอราทำไปว่ากาถาสั้นก็ทําเป็นฌานได้กระท้ายาวก็ทําเป็นฌานได้อิทธิปิโสทั้งหมดก็ทํเป็นฌานได้ไม่เห็นจะมีอะไรสําคัญถ้าใจมันเป็นฌานเสร็จแล้วฟังของท่านไว้นะถ้าความรู้ต่างๆในของท่านเรียนกันมาแล้วนี่ผมก็ว่าตามแบบก็จะเล่าให้ฟังตอนไหนที่มันสมควรสาหรับท่านท่านก็ไปใช้ตอนไหนที่ไม่สมควรก็ไม่ไม,ไม,ไม่ต้องไปใช้ ต่อมาท่านกล่าวว่าท่านได้พบองค์สมเด็จพระจอมไตรที่พระจุลามุนีเจดีสถานองค์สมเด็จพระวิชิตธม,มานทรงตรัสว่าสัมภะสีสำหรับพระเพื่อปัญญาที่เธอได้เวลาที่เธอจะใช้ก็ต้องจับกระสินั้นจับกระสินนี้ใช้จิตอย่างนี้มันก็ช้าไปหน่อย แต่ความจริงเขาใช้พิญญากันจริงๆเขาจับอารมณ์เ็เรียกว่าเขาจับอภิญญารวมคำว่าพิญญารวมเน่นนึกถึงอภิญญาสมาบัติคือนึกถึงอารมณ์กับสินทั้งหมดว่าเราต้องการอะไรแล้วก็ใช้บทพจน์ภาว,น,ภาวนาย่อๆว่าโสตตะพิญญาให้ทําเพียงแต่นี้เวลาภาวนาให้กาหนดลมหายใจก็ออก แล้วก็ทิ้งนิมิตเสียไม่ต้องไปใช้นิมิตในกสินใช้โสตตาพิญญาอย่างเดียวคือจับกำหนดลมหายใจเขาออกให้ถึงที่สุดคือฌานสีเท่านี้พิญญาทุกอย่างก็จะรวมตัวเราจะใช้ได้ทันทีทันใดโดยไม่ต้องเรียกกสิสินอะไรทั้งหมดตามาทิ้งแต่งแ่้งก็มาทำทำแล้วก็สบายใจ อาพิญญาต่างๆมันก็รวมตัวเวลาจะใช้พิญญาก็ใช้โสตตพิญญาอย่าลืมนะโสตตพิญญาเป็นคำภาวนาเท่านี้ตมามบันทึกนี้ผมไม่เห็นว่าท่านจะบอกว่าสงวลิขสิทธิ์ในเมื่อท่านไม่สงวลิีขสิทธิ์ท่านเขาสามารถทำได้ทุกคนถ้ายจิตของท่านแต่อย่าลืมนะว่าท่านเจ้าของนี่สงสมาบัติแปด ในเมื่อ,อจิตทรงสมาบัติแปดจะคว้าอะไรขึ้นมามันก็ได้ทันทีไม่เสียเวลาไม่ตแหน่วงวินาทีถ้าเราไม่มีมียานมีชั้นไม่ถึงสมาบัติ 8, แปดเราก็ทําตามกําลังของเราจะทําได้ไม่เท่าทันแต่ว่าทำไปใกล้ใกล้ทันค่อยๆทําไปก็ใกล้เข้าไปทุกทีมันก็ใช้ได้เหมือนกัน เขาสิ่งนี้รู้สึกว่าในปัจจุบันนี้มีใครคนใดคนหนึ่งนําไปใช้แกบอกว่ามีผลดีมากอาละเรื่องนี้ก็ผ่านไปเน้วนั่นบอกว่าท่านเขียนว่าอะไรพระนิพพานนิมิตตอนนี้ท่างกล่าวว่าเมื่อท่านขึ้นไปในพุทธลามุนีเจดีสถานพบองค์สมเด็จพระวิชิตรมานทรงโปรดบอกว่า เออนี่ควรจะาจิตจับน,นิพพานได้แล้วแล้วควรถือนิพพานนิมิตเป็นสำคัญนี่ความจริงผมย้อนต้นมนิดตอนก่อนผมพูดเฉพาะสิ่งที่เป็นอริยสัจเห็นว่ามีความสําคัญก็เลยเล่าสู่กันฟังท่านบอกให้าาพิจารณาใช้นิมินิพพานนิมิตเนี่ยถ้าให้ภาวนาอย่างนี้นิมิตจิตตะเออขอโทษนิมิตจิตติ นิมิจิตตานิพานาจิตตินิพานาจิตตาให้ภาวนาถือพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้จิตจะมีการผูกพันพระนิพพาน,เป,นเป็นอารมณ์มากขึ้นแล้วก็กําลังใจของเธอจะไม่คลาดจากนิพพานเมื่อกําลังใจของเธอจะไม่คลาดจากนิพพานเมื่อเธอตัดพุทธภูมิมาแล้วต้องการเป็นพุทธสาวก ความสำเร็จของเธอจะไม่ก้าวล่วงเกินปีนี้ไปจงกลับไปจับอารมณ์นี้ให้เป็นฌานสมาบัติความจริงท่านวงแล้วกไม่เห็นจะยากเมื่อจำระถามันแล้วในขณะนั้นก็ตั้งจิตภาวนาเพื่อทำอารมณ์มาตั้งแต่ยังไม่เอาจิตเข้าร่าง มาอทิศมาในกายมันยังลอยไปสู่ภพต่างๆก็ใชอารมณ์นี้เรลยไปจิตใจก็จับผนิพันธ์เห็นภาพผนิพันธ์ใสแจ๋วก็มีความมั่นใจว่าแน่แล้วนั่งคือผนิพันธ์ยังไงยังไงเราตายชาตินี้เราต้องผนิพันธ์ให้ได้เรื่องร่างกายเรื่รับทรัพย์สินไม่มีความหมายสําหรับเรานี่แปีร ต่อมาตามมันที่ก็อนท่นกรว่ามาอีกว่าองค์สมเด็จพระบรมมลกเทียบให้คาถาปราโมทโดยทรงปรารบว่าต่อไปเมื่อเธอภาวนาคาถาปราโมทเห็นแล้วอะไรทุกอย่างจะเห็นชัดเนจนแจ่มใสท <c oughs> ั้งนี้พ่อใหญ่พาะว่าเธอในเวลานี้ดูนนมิตอะไรก็ตามเห็นอะไรก็ตามเป็นคลุมเครือไปหมด ถ้าใช้กราาบทนี้แล้วทุกสายทุกสิ่งทุกอย่างจะสว่างแจ่มใสเหมือนกับพระอาทิตย์ในเวลาเที่ยงแต่ความจริงอารมณ์แจ่มใสประเภทนี้ตามแบบจะต้องมีสําหรับองค์สมเด็จตร,ระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นแต่ถ้าว่าในตอนนี้พระพุทธเจ้าทรงสอนท่านมาอย่างนั้นท่านไปเฝ้ามา นี่เราก็ว่ากันตามมติของท่านนะจะมาโมเมโปเปตันนานแล้วกับผมไม่ได้ทั้งนั้นถ้าใครทําได้ก็ได้ไ่ได้ก็แล้วไปใครได้มโนยิธิก็ลองสอบกันเอาเพราะมโนยิทธิเป็นเครื่องสอบความรู้ทางพุทธศาสนาแล้ว,วการปฏิบัตินี่กับความจริงมันก็เรื่องของใครของมันเหมือนกันจะทําเหมือนกันทุกอย่างนั่นมันไม่ได้ แล้วก็มาว่ากับเรื่องนี้ต่อไปดีกว่าเพราะกคาถาปราโมทที่ทําให้สมาธิจิตจะมีทิพยคุญานแจ่มใสจะจําภาพเห็นภาพในมิตทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยชัดเจนแจ่มใสเหมือนกลางวันคือพระอาทิตเวลาเที่ยงทว่าไว้ไงนิดอ่านอีกหน่อยสิทว่าโดยสร้างในมิตเปรียบเทียบปรากฏผล ว่าภาพมีมิตรและการตรวจสอบใดๆจะชัดเจนขึ้นจะมีภาพแจ่มใสทำไมอย่างนั้นสำหรับคาถาภาวนานี่แท้เขาให้ภาวนาว่าปราโมทเฉยๆได้จับลมไม่ใจเข้าออกเหมือนกันแล้วก็ภาวนาว่าปราโมทปราโมทแหลังจากนั้นมาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าจก็ทรงสอนให้เจริญในอริยสัจ ตามแค่อธิบายมาแล้วตอนนี้ผมไม่อธิบายแล้วผมจะเล่าตลยุยดีไม่ดีคือที่บายไปชาวบ้านชาวเมืองเสียสตางกันมากอยากจะรู้เรื่องรู้ราวของพระองค์นี้ก็นั่งฟังคําธิบายก็จะเ,เบื่อเสียสตางหลายทักษิณที่ผมไม่ชอบเหมือนกันไม่อยากให้ชาวบ้านเสียสตางมากตอนนี้ก็มาว่าต่อไปหลังจาอริยสัต์ ท่านบอกว่าในการต่อไปในการต่อมาอีกองสมเด็จระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทรงสอนให้เจริญกุมภหานสรีเอาละสิโดยแจ้งว่าจะทำให้การรู้การเห็น,หนต่างๆชัดเจนดีขึ้นจําให้ดีนะว่าท่านที่ได้ทิพยจุโยานแล้วก็ดี ท่านที่ได้มนโนยิธิทแลค้คกดีที่มีอารมณ์ไม่แจ่มใสเห็นอะไรไม่ชัดไม่เจนว่ากันตามลำดับมาท่านก็นบอกว่าถ้าใช้พรมีหางสีแล้วก็นิมิตต่างๆถ้าจิตเราทรงพรมีหางสีจริงๆและความจริงพรมีหางสีนี่แปลอารมณ์เยือกเยน็นถ้าอารมณ์ให้ผ่องใสได้ง่ายจริงๆเป็นของไม่ยาก แล้วก็ท่านบอกว่าเวลานั้นท่านตั้งกระทู้ถามคือพระพุทธเจ้าเองท่านตั้งกระทู้ถามเพื่อสอนแบบถามว่าการเจริญเมตตานั้นเขาทํากันยังไงนี่ท่านก็แก้ก็ท่านเองว่าการเจริญเมตตาต้องหนึ่งไม่โกรธแล้วก็สองไม่ผูกโกรธ ภายหลังต่อมาอีกท่านสอนให้เจริญอสุภกรรมฐานและมรณานุสติกรรมฐานว่าเมื่อจิตทรงพรมิหารสีแล้วก็ต้องเจริญอสุภกรรมฐานเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรสวยแล้วก็เจริญมรณานุสติกรรมฐานหมายถึงว่ารู้สึกนึกถึงความตายอยู่เสมอไม่เคไม่ช่วยประมาทในความตายตอนนี้ท่านหมายเหตุไปนิดหนึ่ง ท่านหมายเหตุไปบอกว่ากรรมฐานนีมิตรอง์แรกได้ผลให้ผลได้ดีอง์แรกนี่ผมไม่ทราบรว่าองค์ไหนอ๋อท่านมองเลียกไว้ว่าอิทิภิโสอิทิภิโสเสเสอีกนี่นะกรรมฐานนิมิตรอันแรกให้ผลได้ดีเป็นเหตุให้ได้ปุพเพนิวาสารุสติญาณจูตูปปาติญาณ อาตีต่าสิยานอันนคาคต่าสิยานปัจจุบันนำพยานและยถา,ากรมตายานเราว่าที่ปัจจุบันท่านมีแล้วแต่ตอนนี้ท่านไม่คล่องทึ้นมาอย่างนั้นท่านมีแล้วไม่คล่องถ้าเกิดคล่องขึ้นมาคือปุเพนิวาสานุปติยานก็ได้แก่การละลึกชาติถอยหนังไปได้ไม่จํากัดระดับว่าสมัยก่อนในเวลาที่จะละลึกชาติเนี่ยรู้สึกว่าทําได้ยากจริงๆมันเหนื่อยมันหนัก แต่ว่าเพราะว่าอยอทีพีโสวิเศษอีกจึงคล่องตัวแล้วการระลึกชาติรับเมื่อไรก็ได้เอาชาติไหนก็ได้จูตูปป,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 ปะเดงยาณรู้จักคนตายและเกิดคนตายแล้วไปไหนนึกปั๊รู้ได้ทันทีเห็นคนในสัตว์ที่ปรากฏเฉพาะหน้าที่ว่าเดิมทีเข้ามาจากไหน,นมันรู้ได้ท,ทันทีภาพปรักอาตีตางสัญญารู้เรื่องราวในอนดีตของคนในสัตว์ อน,นายขตังษัญญารู้เรื่องราวในอนาคตต่อไปของคนละสัตว์ปัจจุบันามษัญญารู้เรื่องราวในปัจจุบันของคนละสัตว์และพื้นที่เหมือนกันย้ทากมตายานรู้กฎของกรรมของคนละสัตว์แล้วความสุขความทุกข์ก็อาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัยท่านบอกว่ามันแจ่มใสแล้วก็คล่องว่องไวดีมากแต่กําลังใจท่านบอกมันแจ่มไม่พอ นี่เล่นกับคนไม่พอนี่ก็ยากเหมือนกันไม่ยอมไม่ยอมเชื่อตัวเองอยู่เสมอสร้างความสงสัยเพื่อสอบสวนตัวเองอยู่ตลอดเวลาหรือว่าตลอดชาติในชีวิตของท่านนี่ท่านไม่ยอมจะมีความรู้สึกว่าตัวของท่านเป็นคนดีแนวสิ่งใดที่ได้มาแล้วนี้ท่านจะต้องพิจารณาเสมอว่ามันเป็นอุป,ปาทานหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราก็ไปคุยชั้นใด้ที่ไปจุกยานจ้ะฉัน้นใดผูกเพนิวาสารุสติยานจ้ะแล้วก็มามัวเมาจะหลบโมโตสันมีความรักความโกรธอีชาแระสยาม่เชียงันตัวนี้มีหน้าที่อย่างเดียวตั้งหน้าตั้งตาสงสัยตัวเองไว้เสมอเกรงว่าจะคข้กับความชั่วก็ามาไว้ฉะนั้นเวลาได้อะไรท่านก็มายอมเชื่อตัวของท่าน ท่านต้องสอบสวนตลอดเวลาต่อมาท่านบันเทกไว้ว่าใมการต่อมากรรมฐานมิมิตที่ได้ไว้ที่ได้ต่อมาก็ทําให้แจ่มใสชัดเจนมากขึ้นนี่ต้องมีสูดกันท่านบอกว่าอยู่ๆเราจะมานั่งเชื่อตัวเองอย่างนี้นตะ่มันใช้ไม่ได้มันต้องตรวจสอบกันอยู่เสมอเอากันทุกวัน ทุกวันทุกเวลาเวลาใดที่มีเวลาบ้านต้องตรวจสอบท่านบอกว่าต่อมาก็มีรับสั่งว่าเมื่อเวลาสองท่านหลายเหล่านี้มาเธอดีขึ้นแล้วต่อไปเพื่อให้กรรมฐา,านทั้งหลายมันดีขึ้นไปกว่านั้นมันไม่ใช่ดีแต่ทิฏฐิจุฬญาณอารมณ์ต่างๆให้ดีแจ่มใสฟ่องใสขึ้นก็ให้บำเพ็ญบรารมีสิบให้ครบถ้ถวน ให้มีกำลังใจของเธอเนี่ยทรงอยู่ในบารมีสิบเพื่อทบทวนย้ายคลาดถ้าจิตของเธอคลาดจากบารมีสิบอารมณ์บันจะาเศร้าหมองความแจม่มใสของญยาณในฌานที่จะพึิงได้บรนจะาเศร้าหมองไปให้สักพีดไว้แ้นก็นอกจากบารมีสิบแล้วให้ตั้งอยู่โดยก็มีหารสี่เป็นปกติ แล้วก็ใช้เจริอสุภกรรมฐานเป็นปกติทั้งนี้อภิญญาที่ได้ไว้จะจ่มใสชัดเจนขึ้นแล้วก็เคยให้อริยสัจไปแล้วทำไมอย่างนั้นอริยสัจนี่ถือว่าเป็นวิปัสสนาญาณขั้นสูงสุดจงใช้อะไรอภิญญาก็ดีแล้วก็บรมีสิบก็ดี เามิหารสี่ก็ดีอสุปกรรมฐานก็ดีมรณานุสติกรรมฐานก็ดีควบคู่กับอริยสัจสี่อยู่ตลอดเวลาย้ายคลาดจากจิตทำได้ไหมละ่ะโอ้มองเวลาหมดเสร็จแล้วสินะอแล้วเปนว็นน่านับต้นต่อนี้ไปเรื่องของท่านพูดเท่านี้ผมจะไม่อธิบายในมากจะเล่าแต่ลอยแต่ขึ้นไปน่าอิิบายอีกสิบคัดเศจมันก็ไม่หมด เวลานี้ก็ปรากฏว่ามันก็หมดเวลาเสีแล้วก็วขอท่านหลายพยายามส่งกําลังใจของท่านตามที่ท่านมีกําลังใจอยู่ <c oughs> เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังมาสู่กันฟังนี้ <c oughs> ก็อย่าถือว่าจะต้องทำได้ทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นกำลังของแต่ละบุคคลถ้ากระสิงใดได้เกินนี้กำลังของเราก็มีสายพวกเรา <c oughs> ถ้าเราไปทําเข้าแทนที่มันจะดีมันก็กลับเพียนเร็เลวลงฉะนั้นขอบรรดาภพิสุสงฆ์และสมณีทั้งหลายก็ต้องวาสุอุบาสิการตรงตั้งใจวิวาาเราทําความดีเพื่อพระนิพพานกันอาจาต่อทนี้ไปขอทุกท่านจงทรงกายตามอิธิยาบททสี่พิจารณาพระธรรมคําสั่งส,สอนขององค์สมเด็จพระจินนสีจนกว่าจะได้เวลาสมควรสวัสดี